ครับสวัสดีครับ เปิดกับว่าบอกกันเนาะ
เอา
หลายวะ
ก็เปิดแล้ว
เปิดช่องเขาว่าบอกกัน
ดีครับผมวันนี้ พานามาตกปลาคือเก่าครับผมอยู่ที่บ่อนิวเคลียร์ วันนี้ก็มาสายแน่ เป็นเรื่องปกติ ที่ไปทำธุระก่อนตอนเช้าก็เลย จะมาสาย นานามาตกปลา ก็มาปลาไปเหมือนเดิมครับผม วันนี้ก็จะอากาศก็จะค่อนข้างที่จะ เย็นเย็นนิดนึงครับผมมันก็บ่ได้เย็นแห้งปานใด แต่จังใดก็รอติดตามกัน8 โมงครับผมเพราะมันจะเดือด เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ฟังกันครับผมตรงท้ายบ่อ แต่ก็กัดทัวอยู่ครับแต่ว่าบ่แน่ใจว่ามื้อนี้มันจะเป็นจังไดเดี๋ยวรอครับ8 โมง พอกันครับผม ท้ายบ่อไปเลย นั่นไงว่าแล้วเชียว นั่นไง ท้ายบ่อเห็นไหมว่าแล้วเชียว ขึ้นหมดเลย บอกเจ้ารู้ว่าให้เรียน หลวงเลย ข้ามฝั่งข้ามฝั่งนะ เอ้าหลุดเสย หลุดเสยปะ หลุดเสยปะอหยังวะ แม่งตกปุ๊บกัดเสยเลย น่ะ ไปไหม จะว่าแล่นปะ แม่งเมื่อกี้กัดอันเสยปะ
ใจต้องนิ่ง ทำงานใหญ่ใจต้องนิ่ง
บ่ได้จักโตได้เขาบอก เมื่อกี้กัดข่อย วัด บ่เข้าเนาะ
เฮ้ยมาเร็วอะ
มาเร็วดิมาช้าก็หมดดี เฮ้ยหมดเหรอ
แต่โยงวิ่งมาปลาหนีหมด
เฮ้ยตีรถด่วนมาเลยนะ
เฮ้ยหมอนี่ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยสายหวานหวย
ไอ้หมอนี่ตำรวจ
เอาขุดไปดิ
กินของโลกกินในต่างหากครับ
หลวงมาจากบอยมัน
มันพับนะ
อะไรอะเห็นวิ่งไปเลย
ผมมีโตเลย
เกะกะเขาเนี่ย เฮ้ยอย่าตีหลังเลยเฮ้ยระวังหลัง
เรียบร้อยเข้ารหัสเลย ตีหลวงไปทางฝั่งนู้นดีกว่า เอ้า มาแม่มาแม่มาอยู่พี่ โต๊ะบติด มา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  มาไปมาไปไป นี่อยู่นี่นี่ ปล่อยมันดูดไปเลย เออมองข่อยตั้งละ ปล่อยมันดูดไปเลยเดี๋ยวข่อยสนใจดิ แถวเจ้าตีใส่ ไม่ตีบกัดบ่ติด กัดบ่ติด
แต่โยงอะไรวิ่งหนีมา
ยังไงอะตีไปไม่โดนเลยสามไม้อะ
ซิลิมอนจะว่าอยู่วะ ซิลิมอนนะ อู้ก็เลยสิตีไป ป่ามันอยู่ตรงนั้น ขยับไปน้อยเดียวนี่ นี่ตรงนี้นี่ ตีลงไปกันเลยเมื่อกี้นี่ เอ้าหายไปไหนปะนี่
มักกินว่า
<laughs> จริงดิไหมแต่มันหาท่านพ่อ
สายน้อยสายน้อยเปื้อนสายน้อย
เจ้ากูว่าสายใหญ่อยู่ จอดเลยเนี่ยไอ้จอดเลยเนี่ย <laughs> ระวังมือระวังมือ
ตามไปตามไปตะเบิด
กลางบ่อกับมีนั่นน่ะ นี่ โอ้มาทีหลังเอาได้สองตัวแล้ววะ
โอ้ยว่าให้หยังล่ะ
เจ้าเนี่ยก็ได้
งึดหลายวะ
ข่อยอุตส่าห์ลบเจ้า
อย่าว่าวันหลัง
เอา
ที่หลังได้ตัวเดียวว่าเถอะนะ
เอาน้ำปูนตรงหัวละหัดนิดเดียวเองนะ <laughs> ไม่ต้องเอาหัก
หักแล้ว
ขาดพ่อม โอ้โห ดังปักเลยอ่ะ
งัดเกินองศา
เออใช่ ไม่เดินออกมาด้วยไง แน่นปักเลยเว้ย
ตามตะเบิดไป
รอเขาก็จะรุดเลยได้นี่ <laughs> มันไม่ได้หมุนเขา โอ้เต็มปากเลยตัวนี้แห้งๆเดี๋ยวขอเปลี่ยนเหี่ยวก่อน
ทีแรกนึกว่าติดหลงออกก็คอมาคอหลงน้องออกก็ทีแรก ปุ๊บเอาเฉย
ที่แล้วบ่
หึ
ที่แล้ว
อืม
ที่เดียวกันไม่แดกกูนะเหี้ย
น้ำปุ่นได้เป็นโหลแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เดินมาได้กี่ตัว3ตัว ก็อมมิดเลยนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ
ไปแล้วเหยื่อไปแล้ว
เหยื่อไปแล้วต้องทอไหมนะ
จากกลางบ่อยันท้ายบ่ออ่ะ โอ้โหไอ้คันนั้นเช้าแม่งสู้ดิ
เฮ้ยจานเบิร์ดกดไป3-4แล้วเนี่ย
เหลืองคาปากอยู่ไม่กลัวหรอก
จานปั๊มคนเดียวเลยอะ ชิวๆ
ไม่มีคนเนาะ
มีอะไรเงี้ย
อ๋อมาที่หลังไง มันมากัดใกล้ๆนะเมื่อกี้เนี่ย
อะไรใกล้ๆอะไรใกล้ๆ
นี่มากัดตรงนี้เอง วิ่งตามมากัดตรงนี้ แม่
เฮ้ยโอ้โทษนะ
โอ้โหหลังแงกเลย
ยังหิวอยู่นี่หว่า
ยังไม่ทำอะไรเลย
ตายแล้วรอสามทางกูด้วย ดีนะไม่เข้าลึก
โอ้เดินก็ไม่ดูคนเลย
โทษ ลืมไปว่าแกว่งเหยื่อไว้ เอ้ยกูเอ้ย ไม่รีบเลยนะเนี่ย
ปลายมันงอจัดแล้วหักอีกคัน
ไม่รีบเลยอ่ะ ร้องอะไรวะ เออ ร้องเสียงหลงเลยอ่ะ
<laughs> โอ้โหก็เดินมาอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ย
ร้องด้วยเสียงหลงไปเลย
ใช่แล้วนะ
ระเบิดร้องเสียงหลงเลยเย็บปวด
เฮ้ย รถได้ไงวะ
เดี๋ยวพี่
ผมเป็นโปรยูทูบเบอร์
ยอดเลย เดี๋ยวพาไปกดไลค์ในวงเฮ้ย
<laughs>
ขอโทษลั่นไปนิดนึง
เห็นไหม
มันเป็นเรื่องธรรมชาติของการตกปลาบุฟเฟ่นะครับ นั่นคือการเสียบ
แพงพี่
เดี๋ยวเว้ย
เหยื่อเล็กเลยนะ
เดี๋ยวไม่เสีย
เล่นเหยื่อเล็กแล้วนะ <laughs> เพราะว่าเมื่อเช้าบอกสายฟู่บอก
เล็กไปเปล่า
ไม่เห็นช่างมันพี่
นี่
เล็กไปเปล่า
โอ้ยเย็น <laughs> เลื่อน
เฮ้ยออมรหัสแล้ว
แสดงว่าปลาเก๋าก็กัดนะเนี่ยอย่างเงี้ย
ขึ้นขนาดนี้
สวนทางกันเลย ไปเลย ไม่
เฮ้ยอย่ามาวัดกันไปหรอก
นี่
ไหนบอกเงียบเหรอ
ไม่มีเลย
กลางบ่อ
ฝั่งนี้อุ้ยกัดไม่ถึง น้ำก็กัดอยู่ดิ ข้างๆไงต้องเอารุด อะไรวะ กัดไม่โดนเหยื่อ ใกล้เองนะ
เขาบอกแล้วเห็นเปล่า
กัดอีกดิกัดไม่โดนเนี่ย
เฮ้ยลิ้นดำ
ดำเขียวเลมอนก็กัดหางแดงๆอ่ะ แต่ยงมันตบอยู่เมื่อกี้นี่
นี่ไงมาแล้วไง
อะไรนะ เป้าใหญ่
เฮ้ย ตัวปลางับไม่ติด
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไม่ใช่เป้าเล็กนะเป้าใหญ่นะ
นี่ไงพี่
โอ้ยสอยไปแล้ว
เฮ้ยมันเอาไปแล้วเว้ย
สอยไปแล้ว
โอ้ย
มันมองไม่เห็นไงพี่
โอ้ อุตส่าห์ว่ามันตบไปแล้ว
ขวาผมขวา
ดูกันน้ำปุ่นอยู่เมื่อกี้ดิ
ปลาซ้ายหน้าพี่
มันมองไม่เห็นไงพี่
แม่
บอกว่ามันตบอยู่เมื่อกี้นี่
ซื้อ
กัดเฉยเลย
มาตั้งแต่พี่เทสครั้งนู้นน่ะ2 ปีแล้วพี่เพิ่งกัดนี่แหละ
ใช่ไหม 2 ปีเลยเหรอ
ไอ้ขาวหางเขียวนี่นะ
ได้พี่ DL อ่ะ
DL เอ๊ะเอาเรื่องเลยนะ
อย่าเพิ่งนับพี่ยังไม่ขึ้น
แม่ตรงว่าไม่มีใครตีเลยเว้ย
เมื่อกี้มันเข้าอยู่เมื่อกี้ตัวหนึ่ง
ไปลองเงียบๆแล้วเข้าไป
แม่นับสองครับผม
นับสองนับเท่าไหร่ อุตส่าห์หลอกว่ามันตบไปทีนึงแล้วเหยื่อเล็กลงซัดเลย <laughs>
เอาเบ็ดบอย
อะไรหรอ เหมือนกันเลย
ซื้อมา2 ปีมึงใช้นี่แหละ
เราไม่ศรัทธา
ต้อง เฮ้ย ตัดหน่อยเหรอ
อะไรนะ ตัดเยอะๆเลยไม่ต้องตัดหน่อย <laughs> ตัดเป็นคืบ <laughs> อ่ะโอเค
เฮ้ยได้อยู่
อย่าเสียดายแล้วกัน <laughs> คิดอยู่เอาดีไหม
ตัดแรงให้ด้วยนะ
<laughs> โหกัดแบบอมแบบเต็มมิดเต็มปากเต็มคำเลยนะ ไม่ใช่ว่าอมแบบ แค่เบ็ดอย่างเดียวนะ
ไปนั่งท้ายบ่อเหงาๆดีกว่า ไม่มีใครอยู่ นะ
การทันวะ1 2 3 4ฮะ เก็บปลาก่อนเดี๋ยวตาย เก็บปลาก่อน แค่นี้ ยูลานั่นน่ะเอ้ยเรียวกิ
เรียวสมิธ
มันปุ๊บไปเลยอะขวานะขวานะเดี๋ยวออกมาก่อนเดี๋ยวมันจะ
ขวาไหนอ่ะ
ขวานู้นไปสายนู้นสายมาพูดผิด <laughs> พูดผิดโทษทีครับพูดผิด
ตอนคุยกัน
เคาะเล่นๆมา
แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
มันก็ลากไปเลย
ต้องหันหน้าคุยกันก่อน
เรื่องของคนจะได้ปลาคุยอย่างนี้แหละต้องเจ๋ง
นี่ตัดได้ไง
ข้อมูลแท้ไปอ่ะ
อ้าวเรียบร้อย ไปหวัน อ้าวเปิดกล้องยังเปิดอยู่เปิดอยู่บันทึกอยู่ครับผม บันทึกเสียงครับผม ตอนนี้ผมก็ว่าผมมาหอดบอแล้ว ดีไปเล่นๆ คือดีมันจึง
ก็นั่งคุยกันนะต้นอยู่เมื่อกี้นี่
ครั้งที่แล้วไปจริงนะหนู ครั้งที่แล้วไปพ่อหนูแอบ
ประมาณนี้ขอนี้ตัวสอง
โอ้ยไปไหนอีก ทุกพี่
ระเบิด ฝาลอกหลุด
หืม
ถ้าไม่มีใครช่วยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยัง
เข้าจะช่วยไงครับ
ไม่เป็นไร
จะให้ผมใจคอมุดน้ำลงไปคีบเลยเหรอ
ขอบปาก โฉบเลยเนี่ย
โอ้ยนี้อยู่ขอบปาก
เบียดดิมันอ่อน
ครับพี่ก็อ่อนๆครับท่าน
บาย ตับแตกตับแตก ขอบคุณครับ ขอเดียวน้อยๆ
กินเวลาคุยกัน
<laughs>
เดี๋ยวตั้งใจ
ครับผม สำหรับ บุฟเฟ่ต์มื้อนี้ครับผม ทั้งหมดได้8ตัวครับผม มันเสา7ตัวเก็บได้ตัวเดียวครับผม สำหรับวันนี้ก็ไปสำหรับก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ